อ่า ง่วงยังเนี่ยเรา หนูง่วงอ่ะทุกคนอ่ะ อะไรก็ได้แล้วก็กับพื้นได้ ได้เหรอ ได้ดิ ได้สิ ได้ได้ได้อะไรพี่ ไม่รู้ได้อะไรเลย
อะไรก็ได้
ทีมเมียสองพันสิบแปดครับ เอาละครับได้ทักทายกันไป
เอ๊ของพี่เป็นแฟนที่เราแค่
นาฬิกาเนี่ยครับ
นี่มาอีกแล้ว
นอกจากมีฟันเฟือง มีหน้าปัดนาฬิกาแล้ว เขายังมีถ่านครับ
เฮ้ยผ่านมาแล้ว
เป็นพลังที่ขับเคลื่อนให้นาฬิกาเรือนเนี้ยเดิน
มาอีกแล้ว
ทั้งสองคู่เลยนะครับยินดีด้วยแฟนคลับที่โหวตกันเข้ามาแบบนี้ เชิญคุณโรมครับกล่าวก่อนเลยครับ
พวกผมสองคนครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณทีมงานเบื้องหลังของบังเอิญรักครับ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทุกๆคนครับ ถ้าขาดทุกคนไปก็อาจไม่มีบังเอิญรักขึ้นมาครับ อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับ แฟนคลับที่น่ารักมากๆ ขอบคุณที่สนับ
เชิญครับ
ตื่นเต้นมากครับ ครับผมก็อย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณ ไลน์ ที วี ครับ
จากบังเอิญรัก Love by Chance เชิญครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับ ครับผมก็อย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณ ไลน์ ที วี ครับที่มอบรางวัลนี้ให้พวกผมสองคนครับ แล้วก็ อยากจะขอบคุณทีมงานเบื้องหลังของบังเอิญรักครับ ไม่ว่าจะ
แรกจากซีรีส์บังเอิญรัก Love by Chance จากสตูดิโอบาติกฟาบริก
ครับผมก็อย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณ ไลน์ ที วี ครับที่มอบรางวัลนี้ให้พวกผมสองคนครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณทีมงานเบื้องหลังของบังเอิญรักครับ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทุกๆคนครับ ถ้าขาดทุกคนไป
ไรเพิร์ธเพิร์ธเป็นไรครับ
เออ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมขอบคุณพี่นิวนะฮะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณ
ได้พี่
ขอบคุณเพิร์ธนะฮ
มากมากครับถ้าไม่มี
ขอบคุณ
ะ
รอยถ้าไม่มีจูบของเพิร์ธก็ไม่ได้
มากๆฮะ
ครับ
อื
เออ
ม
เออ
จุ๊บจุ๊บ
จูบพี่เป็นยังไงบ้าง
หวานฟุด
อะไร
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เพิร์ธอะเพิร์ธเอามาเอามา
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
รางวัลนี้ขาดไม่ได้เลยครับ
เอามาเอามาเอามาขอรอบขอรอบ
กลับแล้ว
เราการ
เขอรอบขอรอบได้แล้วได้แล้วใช่ไหม ไรเพิร์ธเพิร์ธเป็นไรครับ
เออ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมขอบคุณมากมากครับขอบคุณครับขอบคุณ
ได้พี่
ขอบคุณเพิร์ธนะฮะ
มากมากครับถ้าไม่มีรอยถ้าไม่มีจูบของเพิร์ธก็ไม่ได้
ขอบคุณมากๆฮะ
ครับ
อื
เออ
ม
เออ
จุ๊บจุ๊บ กินอะไร ชอบกินบ็อกกี้ฮะ